ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะ มาสุ่ม เพชรนะครับ เพื่อหาลูกอมดาวนะ เพื่อที่จะไปแลก เอ่อเป็นไอเนี่ยครับ ผมจะไปแลกเป็น แสงแห่งตำนานนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ตอนนี้เน็ต ไม่รู้ว่ามันค้างทำไมนะ ค้างแบบค้างบ่อยเกินช่วงนี้ เนี่ยครับผมจะมาแลกที่ตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มัน delay หน่อยนะ เล่นในคอม delay อ่ะ แต่เกมเศรษฐีกระตุกเพิ่งเคยเห็น เดี๋ยวนะ เนี่ยเนี่ยจะมาแลกตัวนี้ครับ กล่องแบบเลือกแสงแห่งตำนานนะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ตอนนี้อยู่ สองหมื่นหกพัน แล้ว กับ เก้าพันแปดร้อย เพชรครับ ที่เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะ ผมจะสุ่ม ถ้าสมมติว่าเลือกได้นะ จะเลือกเป็น แสงแห่งตำนานของฮอลัสครับ พอดีว่าสุ่มได้ฮอลัสมานะ เนี่ย ไป เดี๋ยวเราไปลองกัน ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าได้ก็จะดีมากๆ โอ้โห ร้อยเพชรเท่าทุน ห้าร้อยมา เจ็ดร้อย โห เกลือ เกลืออยู่นะ เอามาทำไมลูกบาศก์ ได้แต่ของไม่ดี เออ มันต้องทีละพันเพชรแบบนี้ อีกประมาณ สองหมื่นนะครับ อีกสองหมื่น ลูกอมดาวนะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เฉียดฉิว โอ้ เจ็ดร้อย ผมว่ายากนะ รู้สึกยากจังเลย เจ็ดร้อยแล้วครับ เอ้ย ไม่ใช่เจ็ดร้อย ได้เจ็ดร้อย เออ สุ่มยาวไป ใกล้จะหมดแล้วเพชร ตอนนี้หมดไปประมาณ สองพัน แล้วมั้ง สองสามพัน โอ้ ได้แต่ลูกบาศก์ว่ะ เอามาทำไมก่อน เงินนี่ได้บ่อยเหลือเกิน หนึ่งพันเพชรมาหนึ่งพันเพชรมา เออได้มาแล้ว ห้าร้อยวะ พันมาพันมา สามร้อยน้อยไป น้อยไป น้อย หนึ่งพันมา สามพันมาก็ได้ เออหนึ่งพันมาว่ะ สองแสนก็มาบ่อยนะ น้อยไปสามร้อย ตอนนี้เหลือสี่พันแล้วครับ เจ็ดร้อย หนึ่งพันมา ห้าร้อยละ ห้าร้อยอีกละ น้อย เกลือ น้อย โอ้หนึ่งพันมาครับ หนึ่งพันมาหน่อย เอ้ยกำไร อืมมา เจ็ดร้อย เข้าทุน เจ็ดร้อย โอ้สองแสนได้บ่อยนะ เข้าทุนเลย โอ้ขาดทุน น้อยไปเพื่อนห้าพันมา โอ้เมื่อกี้ซ้ายมือ สุ่มได้เงินเป็นล้านแล้วมั้งเนี่ย โอ้ตอนนี้เพชรเหลือพันกว่าพันสาม ถึงหรือเปล่าวะทุกคน อือหือ เกลือ อุ้ยหนึ่งพันเพชรไม่มีไม่ออกแล้วนะเอ้ยนี่ออยออกแล้วอืม ผมจะสุ่มแต่ข้างขวาหมดเลย เดี๋ยวซ้ายดูดิ โอ้ร้อยเพชรว่ะ เอาที่เดิมดีกว่า อือหือทำไมมันเกลืออย่างนี้ โอ้โหผมเสียเพชรไปสี่ห้าหกร้อยอ่ะเมื่อกี้ไม่ได้อะไรเลย ได้แต่ของเกลือๆครับ เดี๋ยวนะรับเพชรไปสุ่มต่อครับเพชรอยู่ไหน ผมว่าไม่ถึงแน่เลยว่ะ สองหมื่นสี่ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ รับมาร้อยหนึ่ง สองแสน เอาหมดแล้วเหรอ ไม่ใช่นะ ไม่น่าจะหมด เพหมดแล้ว เดี๋ยวไปสุ่มต่อครับ แปดร้อยนะ สามร้อย เฮ้ย อย่าเกลือดิ โอ้โห โคตรเกลือว่ะ อะไรวะเนี่ย โอ้โห เกลือมากว่ะ โอ้โห อะไรวะ คือทำไม ทำไมถึงได้แต่ไอ้พวกนี้อ่ะ เฮ้ย นี่มันเมกาแจ็คพอตเลยนะ เกินไปไหม ถ้าไม่ได้ผมก็จะไม่เล่นละ ไอ้ ไอ้รหัสเนี่ย ไม่ กำลังรับไอเทม ค้างหรือเปล่าวะเนี่ย มันเยอะเกินมันค้างเหรอหรือว่าอะไร อะไรวะ โคตรงงอ่ะ สามหมื่นสี่ ทองเท่าไหร่หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านทอนสองล้าน สองล้านแปดโอเคได้นะ ก็เล่นถือว่าได้เล่นต่อแล้วกัน หกหมื่น หมื่นกับสุ่ม มีสุ่มเลือกรูน ด้วย แต่ไม่ดีกว่า <coughs> อืม ทำไมมันเลื่อนยากจังเลยวะทุกคน เกม เนี่ย ดูดิ ดูดิ โคตรดีเลยเลยอ่ะ เข้าใจเลยนะ เอ้ย อะไรเนี่ย มาสุ่มแรกให้มันจบๆไปครับ ไม่เข้าใจเลย จริงๆกดที่บ้านเราได้อันนี้มาด้วยนะ เดี๋ยวเราลองสุ่มอันนี้ก่อนแล้วกัน โบนัสลูกอมดาว พัน โอเค ก็ยังถือว่าไม่ได้ใจร้ายเกินไปมันน่าจะโอนแสงแห่งตำนานให้กันได้เนาะ บลอสซัม ตำนานหุ่นก็อยากได้นะเหมือนกัน ตำนาน เนี่ยครับ ฮอลัส ผมเลือกเอาฮอลัสนะ รับของรางวัลไปเลย เรียบร้อยครับ เรารับมาแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราไปแลกไอ้นี่กันเลยดีกว่าครับตัวละครพิเศษ ตำนานฮอรัส รับแล้วนะ เรียบร้อยทุกคน ผมได้มาแล้ว ถ้ามีเยอะกว่านี้น่าจะได้เยอะกว่านี้ ครั้งหน้าต้องเก็บเพชรไว้เยอะๆครับอืมโอเค เดี๋ยวคลิปหน้าผมพาทุกคนไปสุ่มกุญแจนี่ดีกว่านะ แล้วเรามาดูกันการ์ดที่เราแลกมาได้นะครับ มันจะเป็นยังไง อีโว เอ้ยเนี่ยตำนาน ติดตั้งก่อนเลยแต่มันก็สู้แบ็คฮอลัสไม่ได้ แต่ก็ยังดีนะ เดิมๆนะครับ ยังไม่ได้อัปเกรดอะไรเลยนะ ห้าสิบเอ็ด ขว้าง หอกทะเลทราย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรวะ ป้องกันย้ายนักอัญเชิญ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเลิกสกิลผนึกเคลื่อนย้ายของฝ่ายตรงข้าม แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อตกฝ่ายตรงข้าม จ่าย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าพื้นฐาน แล้วก็สลาย หกสิบ โซ่ตรวน และสุ่มที่พายุทรายโอเค ประมาณนี้ก็โหด โหดอยู่ โอเคครับจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม